โอเคครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Metro Last Light นะครับ ต่อจาก part ที่แล้วนะครับ เราก็ได้เข้ามาในสถานที่ที่ เรียกว่า Dead Moscow นะครับ
You were lucky to get here. Okay, there's a nest in the building by the left lane.
แล้วตอนนี้ เราก็อยู่ใน ฐานทัพของพวกศัตรูนะครับ <laughs> เอามาอยู่ในฐานทัพพวกศัตรูเฉยเลยครับ
You want a nightmare?
ก็คือ
It's waiting for you up there.
ทุกคนที่นี่นะครับ เป็นศัตรูกับเราครับ คือมันเป็นเหมือนแบบว่าเป็นกองทัพที่ขัดแย้งกันนะ
Artyomich, so, if it's culture you want, the Bolshoi is up there above us.
เราอยู่กองทัพส ปาร์ ตานะครับส่วนพวกนี้จะเป็น พวก
All the actors who survived are here.
Red Line นะครับ พวก Red Line ก็คือพวกลายที่ เป็นสีแดงครับ
People come from all over the metro to see the shows they put on.
ทุยไม่ใช่ ก็คือเป็นกองทัพนะ Red Line ครับ ก็คือเป็นศัตรูกับพวกเราอะครับง่ายๆ ตอนนี้เราก็มาเหยียบถิ่นศัตรูแล้วครับแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาครับ เราอยู่ที่นี่แล้วครับ
And now we're free?
This happens all the time.
คุยอะไรกัน
But why? Why to us?
They keep raising the standards.
ผู้หญิงทำไมทำท่า เหมือนแบบ
Last time it was our neighbors.
ปวดฉี่อะ
This time it's us.
ผู้ชายนี่ก็ชิลเลยครับ เนี่ย
Long before Fuhrer has the station to himself.
ดูผู้หญิงเหมือนมันปวดฉี่มันไงไม่รู้
But what do we do now?
อ๋อแบบทำท่าแบบกังวลนะ
Glad we won't have our skulls measured every day.
มีกระเป๋าด้วยอ่ะเฮ้ยเห็นเงาเราด้วยอ่ะแต่ไม่เห็นตีน <laughs> ไม่เหมือนไคซิสนะไคซิสเห็นตีนเราเองอะ เนี่ย
Calm down. Take a breath.
wind walk wind walk ดึง ดึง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 พอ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 หวัดดีพวกนี้เป็นพวกเขาเรียกว่าไงอะ
Everything is all right. Everything is fine.
So, that's our plan. The station next to this one is Revolution Square.
ทหาร ฝ่าย ศัตรู
One of ours. Red.
แต่คือมันไม่ทำอะไรเราก็เพราะว่า เรา
Revolution is spitting distance to police.
ช่วยเหลือคน
So, I, as a good communist, which I am, will vouch for you.
ของมันนะ ครับมันก็จะ ทำการต้อนรับ เราเล็ก น้อยครับ
They have to let you through, and you'll be home in no time, believe me.
แต่แบบนี้มันก็เหมือนกับว่า
Are you the one they just told us about?
เรากำลัง เข้าไปในกองไฟยังไงก็ไม่รู้นะ
Yes, we are.
Come in then.
เหมือนเข้าไปใน จักรกลอะไรสัก
So, my Spartan friend, have a look around.
อย่าง โอเคครับ
There's plenty to see here.
ไหนๆมันก็ต้อนรับเราแล้วครับเราก็ขอเที่ยวชมเมืองหน่อยละกันอ้าวว่าไง ถูพื้นเหรอ ไอ้นี่เมา อ้าวเป็นไงเอาดื่มอ้าวโอ้โห ดื่มแล้วก็ตาย เอ้ย ไม่ใช่ตาย ดื่มแล้วก็เมาครับ นี่คือเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ กินเหล้าแล้วหลับอย่างเงี้ย มันใช้ไม่ได้ครับ กินเหล้าแล้วมันต้องตื่นครับ กินเหล้าแล้วมันต้องอ้วกก่อน มันถึงจะหลับได้ครับ ว่าไง ตอนนี้ฉันจนอ่ะ เอาไปเลย ก็คือเป็นพวกขอทานอะไรทำนองนี้ครับ เราจะทำการช่วยเหลือเขาก็ได้ครับ โดยการให้เงิน ก็คือให้กระสุนปืนเข้าไปครับ ให้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับ แต่คือ ก็กดให้ไปครับ ผมเป็นคนดีครับไอ้นี่ก็เมา โอ้ ที่นี่มันช่าง โอ้โห เล่นขาย <laughs> ขายกันอย่างนี้เหรอ แหม มีผูกหน้าผูกหลังเลยฮะ นี่ก็น่าจะเป็นบาร์นะครับ เป็น โรงอาหาร อาหารเหมือนที่บ้านตูเป๊ะเลย ช้อนตักก็ไม่มีอาหารขึ้น <laughs> เป็นวุ้นใช่ไหม อาหารเงี้ย อ่างล้างหน้านี่ก็เหมือนกันทุกที่เลยครับ ไอ้นี่เดินมาอย่างกับซอมบี้เลย <laughs> เดินมาแบบนิ่งๆแล้วกระตุกกระตุกเลย โอ้ แต่ละคน เล่นกีตาร์ครับเพื่อความสุนทรี มีคนนอนอยู่ด้วยครับ นะ part นี้ไม่ทำอะไรครับ สำรวจเมือง
Katya.
Why? What happened?
ทำไมอ่ะ
Vitya didn't make it.
How?
We were heading back.
ก็
A demon.
ถ้าเรามีเวลาว่างเราก็มาฟัง พว ก
We all hit the ground and shot at the demon,
NPC มันพูดคุยกันก็ได้ครับ
then it fled. No one suffered a scratch.
การที่เรารับฟังคนอื่นเนี่ย เราอาจจะได้เข้าใจ
Vitya didn't get up.
ความเป็นอยู่ของที่ที่นั้น
His mask cracked open like
มากขึ้นนะครับ
And you
ซึ่งผมฟังไม่รู้เรื่องหรอกครับ แต่ผมก็ฟังไปเถอะครับ
No, Katya, we tried to save him, but it was too late.
No! Vitya!
We buried him there. A good place.
พูดอะไรกันก็ ไม่รู้นะ
Put white stones on the grave.
อ้าว เสียใจเห รอ
Can't be. I don't believe it.
เข้าใจครับ เข้าใจว่าเสียใจ แต่ผมก็ไม่รู้ มีเด็กด้วย โอ้โห เด็ก หวัดดีน้องหนู
Is a stalker. He'll get me one of those dolls.
นี่มีเล่นโชว์ให้เด็กดูครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นถิ่นศัตรู แต่ก็ยัง เขาเรียกว่าไงอ่ะ ก็ยังมีความเป็นอยู่ในชุมชนของเขาเหมือนกันนะ แค่กองทัพเรากับกองทัพเขาไม่ถูกกันแค่นั้นเองครับ
That's
ไม่ได้ ขึ้นบันไดไม่ได้ <laughs> กะจะบุกลุก แค่นี้ก็ยังบุกไม่พอเหรอเนี่ย ตรงนี้ก็มาเหมือนพวกเป็นตลาดแล้วนะครับ ตรงนี้ ช็อป ซื้อก่อนนะ เฮ้ย เด็ก จะมาดูกระสุนปืนทำไม เด็ก โอเคครับ โอ้โห นี่เงินเราเก็บได้แค่นี้เองเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรก็ถือว่าเยอะอยู่ครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็จะขายกระสุนที่ไม่จำเป็นทิ้งครับ นั่นก็คือกระสุนปืนพกครับ เราไม่ใช้แน่นอน ไม่ใช้กดขาย อ๋อ กด F ครับ ดีนะ หน้าขายกระสุนมันยังมีให้ดูว่ากระสุนเหลือเท่าไหร่ ก็คือเราทำการเช็คกระสุนณตอนนี้เลยครับ โอ้โห กระสุนปืนกลเหลือแค่เนี้ย อะไรวะ โห แสดงว่าเราไม่ค่อยได้เก็บเลยนะ กระสุนปืนอัดลมก็ทิ้งไปครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้ครับ ที่ซื้อนี่คือนี่เลยครับ รัวๆเลยครับ นี่ครับ ต้องใช้อย่างมหาศาล ส่วน supply นะครับ นี่ครับ เราเก็บมีด ระเบิดไฟมาแล้วครับ ไม่ค่อยได้ใช้เลยครับ ขายไปครับ ให้เหลืออย่างละ1พอ มีดก็ให้เหลือ3พอ เฮ้ย ถูกแล้ว เพราะว่ามีดมัน stealth ได้นะครับ เผื่อไว้ฆ่าระยะไกลเวลาจำเป็นนะครับ แต่ความจริงผมไม่ค่อยอยากใช้ supply หรอก เพราะมันไม่เห็นนะครับว่า supply อะไรอยู่ปุ่มไหนยังไงครับ ก็คือต้องใช้ดวงเรามาอัปเกรดปืนดีกว่าครับ Hello my friend ตรงนี้เราสามารถซื้อปืนใหม่ได้ด้วยนะครับ ก็คือกดไหนวะ กดอันนี้ เราก็จะเห็นปืนใหม่นะครับ เยอะแยะเลย นี่ มีอยู่แค่5กระบอกครับ แต่ผมไม่ซื้อครับ ผมจะทำการปรับแต่ง อันนี้ก็คือจะทำการ เห็นในที่มืดนะ สแกนเป็น Night Version นะครับ ไม่เอาครับ ที่เก็บเสียง อัปเกรดแล้ว อัปเกรดพันท้าย ก็คือจะช่วย control ได้ดีขึ้นนะครับ ใช้กระสุน 40 บาท <laughs> ผมเรียกเป็นบาทแล้วกัน ใช้ 40 บาทนะครับ ซื้อเลยครับ ผมรวย <laughs> เพราะมันอัปเกรดแค่2ปืนเอง คงไม่หนักหนาอะไร นี่สแกน ไม่จำเป็นต้องสแกนครับ ลำกล้องก็ลำกล้องเดิม อ้าว ปรับแต่งไม่ได้แล้ว มีแค่นี้ครับ โอ้โห แย่จัง โอเค ไม่เป็นไรครับ เอาแค่นี้ครับ เราเก็บเงินไว้ยามฉุกเฉินในภายภาคหน้าดีกว่า เพราะภายภาคหน้ามันจะมีอะไรให้เราอัปเกรดเยอะแยะเลยครับ
This is great stuff. The best you'll find.
โอเค เราไปลงละครเลยดีกว่าครับ ก็คือ เพื่อน ผมไม่ได้บอกชื่อไอ้คนนั้นเลยนี่หว่า คนที่เราช่วยมันมานะครับ ก็คือมันชื่อว่า ไพเวอร์ เอ้ย ชื่อไพเวอร์ นะ นี่ครับ คนนี้ครับ ชื่อไพเวอร์ ผมลืมบอกไป <laughs> ก็คือ คนนี้ครับ ก็จะทำการเลี้ยงขอบคุณเรานะครับ ที่เราช่วยเหลือเขานะครับ ตกลงเราช่วยเหลือเขาหรือเขาช่วยเหลือเราวะ <laughs> เหมือนเขาจะช่วยเหลือเราเยอะกว่านะ นี่ผมมีบัตรครับ ผมมีบัตรเชิญ โอเค เข้าไปเลย ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ถึงแม้ว่าเราจะเป็นศัตรูกันแต่เราก็น่าจะผูกพันธมิตรกันได้นะครับ ผมคิดแบบนั้นนะครับ ทำไมพวกเราถึงไปเป็นศัตรูกับพวกนี้ไม่เข้าใจเลยครับ เข้ามาลงละครแล้วครับ เดี๋ยวจะมีโชว์หนึ่งนะครับ โชว์ระบำนะครับ นี่ครับโชว์ระบำโอ้โห เต็มเลยครับผู้หญิง สังเกตว่าผู้หญิงในเกมนี้จะไว้ผมสั้นกันทุกคนเลยนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นสไตล์ของพวกเขาหรือว่ามันเป็นเพราะว่า ไว้ผมยาวแล้วแบบว่า อากาศบนโลกมันเป็นพิษอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้เกิดพิษได้อย่างเงี้ยผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรครับแต่ตอนนี้ผมนั่งดูก่อนดีกว่าครับ <laughs> ยังไม่ไปอะเพื่อนเดี๋ยวขอนั่งดูก่อนแป๊บหนึ่งโอเค ขอดูหน่อยครับ สุนทรีจริงๆเลยครับ อ้าวจบแล้วอะไรวะ <laughs> แค่นี้เหรอโอ้ ทำไมมันง่ายได้อย่างนี้ไปก็ได้
Artyom, no, enjoy the show.
โชว์สนุกไหม
Time to move on.
ก็นิดหน่อยนะยังไม่ทันได้ดูเลย นี่โอ้โหเข้าไปหลังเวทีเลยครับ เราจะเข้าไปสัมผัสน้องนางด้วยตัวเอง เนี่ยครับดูดิทุกคนไว้ผมสั้นกันหมดเลยครับ
Where have you been?
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะเหตุอันใดครับ อาจจะเป็นสไตล์ของเขาก็ได้ครับ
Totally in love with you girls, but I've been busy with work.
แล้วทำไมต้องแต่งหน้ากันอย่างนั้นด้วยครับไม่เข้าใจ
I promise.
สูบบุหรี่กันทุกคนเลยครับเป็นพวกขี้ยานี่เองครับนี่โหยาทรงยาสูบเต็มเลยครับ ไม่ดีเลยครับไม่ดีต่อสุขภาพแบบผู้หญิงสมัยนี้ <laughs> ทำไมทำกันอย่างนี้ ผ่านทางเอามองหน้ามองหน้า
Artyom, Artyom, looks like you're a bit woman hungry, huh? Oh, yes, yes, it's a hard
นี่เรามาบุกดินแดนศัตรูทั้งทีนะเนี่ย ถึงร้านอาหารแล้วครับผม นั่งโต๊ะ
Anyways, I tell you, we should be going, but
นี่ครับเตรียมอาหารโหเตรียมอาหารอะไรให้กันเนี่ย
It's on me,
<laughs> โอ้โหมันกินได้หรือเปล่าครับผม
Here you are, two of our specials from the old stock.
ดูแล้วท่าทางจะกินไม่ได้สักอย่างเลยเนี่ย
Opa, that's great. So,
โอเค
let's drink, Artyom.
มาดื่มกัน เอา <laughs> แก้วไอ้นั่นแม่งบัก <laughs>
Smooth stuff, huh? And this is a good place.
อันนี้มันก็พูดเหมือนประมาณว่า
Home is the best.
อะไรอ่ะ
You know, I've traveled all over the metro and
พวกกองทัพ Red Line อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นพันธมิตรกับเราได้อะไรตรงนี้อันนี้ผมแปลมั่วนะผมไม่รู้
And we shoot comrades for nothing, and you can't even tell a joke
ก็ มันก็พูดเหมือนกับแบบว่า
Wait, let's have another.
อะไรอ่ะ ขอบคุณที่ช่วยเหลืออะไรอย่างงี้ประมาณนี้อ่ะกินอีกแล้ว <laughs> แก้วนั้นแมงบัก <laughs> ดูแล้วก็หา ดื่มอากาศหรือไง
Yes, our life is a bit strict.
ดื่มครับ
One party, one leader, one ideology, but
ดูจากในแก้ว แล้วมันก็ไม่น่าจะมีน้ำแล้วนะมันยัง
we have order, and everything is shared.
ดื่มได้เหรอ และอาหารเนี่ยครับดูดิครับโอ้โหมันกินได้นะแต่
Food, medicine, fuel, shelter, no rich men, true,
ไอจานส้มๆนั้นดูน่ากินอยู่ครับดูแล้ว
but no beggars either.
เหมือนไข่เจียวอะ <laughs> อัน
Another drink!
นี้มันน่าจะเป็นขนมปังครับ
And now, to equality. Come on, Artyom.
อะไรดื่มอีกแล้วเหรอ
No, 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 pay that now.
ดื่มอีกแล้ว โอเคไอ้นั่นยืนดื่มยังไงแก้วมันก็บั๊กอยู่ดีแล้ววะ โอ
Where was I?
้ย ดื่มไป 3อึกแล้วครับ
Yes. Yes, look at the fuck slavers.
แก้วมันก็มีอยู่แค่นี้แล้วน้ำเอามาจากไหนวะ
That freaking eat each other, sell their kids as slaves, and it's like the Stone Age.
<laughs> ไม่ได้ใส่เติม ด้วยนะ ดื่มไปเรื่อยๆฮะ infinity
Left to his own devices, a man
อาหารนะยังไม่ได้กินอาหารสัก อย่างเลย
becomes a beast, you know?
และเองก็พูดอยู่คนเดียวเนี่ยไม่ให้กู
Order
พูดเลย
is all that matters. That's our
<laughs> โอ
salvation.
้
So you can believe whatever, but I am red.
จะให้ดื่มอะไร นักหนา เดี๋ยวเมาขึ้นมาทำ ไงรับผิด
I'm red until the day I die.
ชอบด้วย นะ
I drink to order.
ได้เปล่า ดื่ม ดื่มแกะ
Come on, Artyom, come on!
นี่อึกที่ 4 แล้วนะครับ
Bottoms up!
อึกที่4แล้ว
Bottoms up!
เอาให้หมด เอาให้หมดแสดงว่าเมื่อกี้ไม่หมดใช่ไหมเนี่ยโอ้โห
So, my friend,
อ้าวมีทหารเดินมา
that's how it goes. Don't be mad, Artyom.
อะไรเนี่ย โอ้ย
Just doing my job to protect the red line.
ตอนนี้ผม
And you,
เริ่มรู้สึกมึนๆงงๆแล้ว
Musketi,
ครับ
are from the wrong side of the barricade.
รู้สึก
Privates, take this comrade in.
Yes, Major, sir. Yes, sir.
อ้าวเล็กเซอร์แสดงว่าเป็นหัวหน้าเหรอเป็นนายพลเหรอ อ้าวมันมีวางยาเอาไว้โชคดีเพื่อนฝูงเออเหือหลับไปแบบยังไม่ได้กินข้าวเลย
At ease, Private.
โอ้ย